มาเด้อ มาเด้อ มามัดข้าวซอยเด้อบาดนี้ เกี่ยวแล้วเพิ่นยังมัด โอ้ย ชีวิตชาวนา ทักทายสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อเนาะ ทักทายกันตอนนี้กะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงกว่าๆ ได้แหละ แดดเบิดแล้วบัดนี้ มีแต่ฝนสิมาเด้อบัดนี้เด้อ ฟ้าวๆ มัดอายุอาญะ ปุ๊บไปโลด เพราะว่าเฮาบ่ได้ตีเอาดอกเนาะ ใส่รถปั่น มัดพอมันบ่หลุด พอขนใส่รถได้ พอ ท้องฟ้าแบบว่าดำเขียวปื้อมาเลย ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวข่อยสิเปียกฝนออกงอกแท้ๆ มื้อนี้ เก็บข้าว หลีกทางรถไถมาก่อนบัด เก็บหัวไว้ ยังไม่แล้วได้ไฮ่ที่สอง แต่ว่าเก็บมัดแล้วไฮ่หนึ่งก็เก็บก่อน ยันฝนตกมามันสิเปียก ตัวมัดแล้วแห้งลำบากเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ <laughs> พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย EP 2 หลังจากที่เกี่ยวแล้วเนาะ เลิกแยกทางกันเมือทางไผทางลาวก็สิมาเก็บอันว่ากำข้าวโฮมกัน แล้วก็สิมัด ทำการขนขึ้นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้าวเก็บฟ้าวกู้ เกี่ยวข้าวแข่งกับอันเวลา ย่านพายุเข้า ว่าสิเข้าวันที่ 4 ฮอดวันที่ 8 เนาะ ฟ้าวๆ พี่น้องเอ้ย ไผที่ว่าผ่านมาเห็นคลิปนี้ หรือว่าเข้ามาเบิ่งกะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ในนภาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญกะฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่เนาะ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหามุมตั้งอันว่าตั้งกล้องก่อน เก็บพรข้าว เฮ็ดเป็นกำเป็นกำจังซี่แห้งไว ข้อเสียคือ มัดนานแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาสิเก็บแต่ละกำแต่ละกำประมาณห้าหกกำจังเป็นพรหนึ่ง แล้วก็พอมัด คันสิเฮ็ดมัดน้อย มันตอกสิบ่พอแบบนี้เนาะ เฮาเฮ็ดมัดใหญ่ไปเลย เพราะว่าบ่ได้ตีอยู่แล้ว ใส่อันรถปั่นเอาหรือว่าใส่รถนวด คันว่าพายุบ่เข้าเกี่ยวต่อเนื่องก็อีกประมาณ 3 มื้อคือสิแล้วข้าวดอ อันนี้ก็เกี่ยวยังแบบยังคอยยังคองยังระแวงย่านพายุเข้าเด้ ท้องฟ้าแบบว่าดำเขียวปื้อมาเลย ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวข่อยสิเปียกฝนออกงอกแท้ๆ มื้อนี้ โอ้ งุนเมฆดำมาเลย มาทางใต้เนาะ ส่วนทางนี้ยังสว่างอยู่ ท้องฟ้าแบบยังแจ่มอยู่ ว้าย เว้าหลาย หาบ่อนตั้งกล้องก่อนเด้อบาดนี้ ไป มาเริ่มกันเลยทุกคน คืออยากลำมันยังแค่อยากเปียกๆ ชุ่มๆ แต่ว่าเก็ดเบิ่ง เก็ดเบิ่งหมากหั่นแห้งไปได้ แต่ว่าอันนี้คือลำต้นคือว่าอะไรเนาะ เพราะว่าข้าวมันแช่น้ำ มันก็เลยนานแห้ง ลำต้นมันยังเขียวอยู่เด้ ว้าย มัดแล้วก็คือได้เก็บขึ้นเลย แล้วมันค่ำแล้ว คันสิรอถ่าแสงดงแสงแดดก็คือสิบ่นั่นแหละ มีแต่หมอกและสิลงบัดนี้ เอ้ พอมัดที่สองก็คล่องแน่
ลงอาบเร็วเด้อ ลงอาบเร็วเด้อ เอาแล้วว่าก้าสบู่นะ ฮะ
กำเข่านี่ไคกว่าปีกายนี่อยู่ได้นี่ ผ่อนเข้าที่กว่าปีที่แล้วอยู่ ปีที่แล้วมันมีแต่หญ้า ข้อดีคือแห้งไวที่เฮ็ดเป็นกำ ข้อเสียคือมัดนานแล้ว มันต้องได้เก็บมาโฮมกัน คือว่าแหละ ถ้าเฮ็ดมัดน้อยไปตอกไว้สิบ่พอบัดนี้ ยันมันตกตอนเช้าคือว่าแหละ เอาไว้เฮิงในเพื่องมันนี่สิขึ้นหนาวเลยเนาะ
เอาแล้วก็ปั้น
พอดีละเกี่ยวข้าวดอแล้ว มันสินานแล้วนำพายุคือว่า เฮาสิได้เกี่ยว เริ่มเกี่ยวอีกบัดนี่ นี่วันที่ 9 นี่ วันที่ 9 บัดนี้ เกี่ยวมันแล้วเนาะ มันสิมาวันที่ 15 เด้พายุ จากวันที่ 9 มัดแล้วอยู่บ่ สี่ไฮ่ จักไฮ่เกี่ยวมื้อนั้นว่า
สี่ไฮ่นะ เฮ้ย แล้ว สองไฮ่อยู่แล้ว ยังเกี่ยวเช้านี้ ยังดุมมันกะ ยังเฮ้ย หน้าสี่ไฮ่ว่า
เมื่อวานนี้ได้สี่ไฮ่ ยิ่งอยากรวมเพิ่น ยังบ่ได้
กำ
แม่นว่าเอาแต่บ้านนี่ ลายเท่ากับสินั่นได้ลาย เกี่ยวบ่ได้ยากเบิ่งไปว่า ขึ้นไปเรื่องเจอแบบ เกี่ยวบ่ดีนั่นได้
หมามันอะไรอยู่เป็นหน้าน่ะเขาไปอยู่เป็นหน้าให้ลูกมัน
เห็นลูกบ่
มาตัวแล้ววะ
บ่
นะ
ได้ลูกมัน
ตายเลย
ไงได้
โอ้ยมันพุทธ
ได้ชื่อบ่กินบ่
มาตัวไหนปุ๊บ
ได้ชื่อบ่กิน ครับ มันคันว่าเฮาเกี่ยวเป็นก้อนโลดนี่ได้ไว แต่ว่าน้ำแห้งเนาะ ฮะ
ฮะ ตกเลยได้ฉากเกี่ยวเลย หลายคนเนาะ เพิ่นกินแล้ว
คนหลังไปเกี่ยวเบิดบ้านเมืองมา เฮ็ดค่อยนะ เป็นได้ดีนั่นยากแท้นี่
ไม่บอกว่า
โอ้ย คือความหมายของเพิ่น เงินเขาเกี่ยวเงินเพิ่นว่า มาเกี่ยวซอยไป เงินเอาเงินเพิ่นเว้า เก็บมันก็ห่วงต้นแท้ หาซับอะ สู้ๆ กล้องก็สีเอียงๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย หน้าแหล่หน้ากำเบิดแล้ว ตากแดดเบิดมื้อ จากแหล่อยู่แล้วมันแห้งตึม บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวนี้มี AI อยากสวยต้อง AI จัดให้ ให้ AI แต่งให้ลายจนจำเจ้าของบ่ได้ โอ้ย คือมืดมา มืดมาแท้เนาะบัดนี้ สิทันบ่ล่ะบัดนี้ เนี่ยท้องฟ้านะ โหดเกิน ข้าวนาเขาลุงเตี้ยนะ เนาะ อย่างไร ที่เขาเฮาปีแล้วนี่เนาะ มันเกี่ยวเองในงวกงางวกหลัง ฮะ โอ้ยสาธุเด้อมื้ออื่นนี่ ประมาณอัน 9 โมง 10 โมง มันแดดก็เอาขึ้นเนาะ เดี๋ยวตื่นเช้ามาตกว้า แจ็คพอตเลย
นับแต่คืนอยู่นี่
ยังนับแต่เที่ยงคืนไปนะ วันที่ 4 เนี่ย เข้าใจปะนั่นบ่ ฮะ แป้นให้บ่ได้ บ่ได้เก็บ พยางมีบ่วะ อันนี้ดักครึ่งไว้แล้วนะ ทางเหนือ โอ้ย ขึ้นมาลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โพดโพ นี่ โอ้ย ลีเหรอ มืดกึบมืดกองมาแล้ว รอดบ่น้อข่อยบัดทีนี้ อ่ะ โจะคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งใจมัดก่อนบัดนี้ เก็บเข่า หลีกทางรถไถมาก่อนบัดนี้ เก็บหัวไว้ โอ้ย เห็ดมัดใหญ่หลายก็เจ็บหลังเว้ย เห็นว่ารถปั่นก็จัดเอาแท้เอาว่าเนาะ เจ็บหลังนะบัดนี้ ยังไม่ได้ได้ไฮ่ที่สอง แต่ว่าเก็บมัดแล้วไฮ่หนึ่งก็เก็บก่อน ยันฝนตกมามันสิเปียก ตัวมัดแล้วแห้งลำบากเนาะ โอ้ย ตะคริวกินขาบัดนี้ สะดุดตอเฟืองหน่อยเดียวนึง ตะคริวกินขาจ้อย ก็ มาเก็บต่อ เมื่อกี้นี่นะ ตะคริวกินขา โอ้ย
แล้วบัวซะแล้ว
เดี๋ยวกันสลับบ่ เพื่อนบ่แห้งหนักนะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สรุปแล้วก็คือ เก็บข้าวมัดข้าวยังไม่ได้แล้ว แต่ว่าสิขอตัวจบคลิปก่อนเพราะว่า มันเริ่มมืดแล้วเนาะ บ่เห็นเลยเริ่มสิบ่เห็นเลย เริ่มดำขมุมเลยโอเคสำหรับใครที่ว่าผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ หรือว่า เข้ามาเบิ่งกะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ในนะพาในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี